โอ้ จะคอย support อยู่เสมอ โอ้โห support อยู่ตรงนี้เสมอ แน่นอนฮะ support ที่ดีของทีมก็ต้องพร้อมทุกสถานการณ์นะผม <laughs> อุปกรณ์ต้องพร้อมนะฮะนี่อุปกรณ์ที่คงทนและเที่ยงตรง <laughs> โอ้ ทนทานและเที่ยงตรงโหคำนี้นี่แบบเอามาจากในหนังเลยนะ <laughs> คงอะไรนะทนทานและเที่ยงตรงอุ้ย เป็นไงตรงเป๊ะ อุ้ยโอ้โห เที่ยงตรงโห เม็ดเดียวเลย อุ้ย แล้วการวางเป้าแบบ โอ้โห professional จริงครับผมพี่ชายกันไป เฮ้ย โอ้โหแล้ว จังหวะติดคอม กลางร่วงครับพี่ เฮ้ยไวล่างตัวหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อย ไปบนเคลียร์ครับ เข้าเอได้นะพี่ เดี๋ยวผมไปลอยพี่แป๊บนะครับ เดี๋ยว เอาให้ชัวร์ให้ชัวร์ให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวก่อน ไม่นะ <laughs> ทุกช็อตต้องให้ชัวร์ <laughs> อยู่ผมพี่ โอ้โห คือผมก็แบบ รอเป้านิ่งก่อนนะ <laughs> ไอเราก็ไม่ชัวร์ก็ไม่กล้า <laughs> สภาพ เกือบสู่ขิต <laughs> สวยครับผมพี่ชาย ยาวมาแล้ว เดี๋ยวไปนะพี่ ไปบนเคลียร์ครับ ล่าสุดยาวปะนั่น เฮ้ย หน้าเอครับกลางหน้าเอตัวหนึ่ง อ้าว อุ้ย ทะลุสอง เฮ้ยคุณคำนวณทั้งหมดแล้วปะเนี่ย คือแบบมันไปเกินนะครับ <laughs> ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ คือแต่ตอนแรกผมไม่เห็นจริงนะผมนึกว่ายังอยู่หน้า A อยู่ ตัว RH bar ไม่ใช่ครับ คือเขาออกมากลางไวมากนะ ผมไม่ทันจริง ประมาทเมื่อกี้ A คนหนึ่งครับ โอ้ที่วาง A กับ Y บนนะผม เฮ้ยระวังกล้องโดดพี่ น่าจะกล้องโดด หน้า B เฮ้ยสามแยกครับ ล่าสุดหน้า B เดี๋ยวผมวางให้ วาง B นะครับวางปิดนะ สู้ๆจับ <laughs> โอ้ยโอ้แล้ว เหมือนเขาจะอ้อมยาวนะ เหนือความคาดหมาย <laughs> แล้ว reflex ของผมหดหายไปหมดแล้ว ตามวัย <laughs> ตามวัย เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่า จังหวะสับ คือถ้าแบบไม่งั้นนี้ผมน่าจะไม่รอดนะฮะ คือสับกลับมาเป็นบาเลตอีกรอบไม่ทันแล้ว โอ้โหปลายแขนเท่านั้น นี่ฮะ อุปกรณ์ที่ เที่ยงตรงและทนทานสำหรับ support <laughs> สำหรับเดิน support การดันครับผมซ้ายครับ เรียบร้อย ไฟบนแล้วเอ้ย สไนสุดท้ายอะ โอ้โหโคตรรัว โอ้โห แบบไม่เห็นตัวเลยนะฮะ ไวมาก เฮ้ยมากลางนะครับพี่ โอ้โห โอ้โห สวยครับผม ไวมาก <laughs> แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ ลุยกันต่อครับผม โอ้แล้วเมื่อกี้ support เผลอเปลี่ยนใช้งานอุปกรณ์ ที่ไม่ได้เที่ยงตรงและทนทาน <laughs> โอ้โห นี่ครับต้อง สิ่งนี้อีกครั้ง <laughs> เดี๋ยวผมคำวนเหมือนเดิมสวยครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูเอลิสไปแล้ว support ต้องรีบตามไป support แต่ว่าไม่มีหิวแล้วหิวใช้ไปแล้ว อุ้ย แล้วโคตรเวอร์ครับช็อตนี้ ใจคุณนิ่งมากอะพี่ชาย เกินไปมั้ย โอ้โหไปโดน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห แล้วต้องหาทางหนีทีไล่เตรียมไว้ มาแล้วครับโค้งเอแล้ว อุ้ย โอ้ แล้ว เขาโหดมากนะไปเล่นไป
บ้านมันตัวหนึ่งอยู่ห้องเขียว
โอเคพี่ เฮ้ยเหมือนจะโค้งเอคนหนึ่งนะครับ ตัว คนที่ดัน บนมาเมื่อกี้ เราระวังแถวโค้งเอพี่ นี่ครับ support จะคอย support อยู่เสมอ โอ้โห support อยู่ตรงนี้เสมอ <laughs> นี่ฮะ <laughs> support ที่ดี โอ้โหโอยตัวเองแล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ว่า เที่ยงตรงและทนทานนะครับผม โอ้โหทางหนีทีไล่ต้องมา
ห้องเขียว
เฮ้ยโดนมาแล้วครับ หลังแทนนี่อยู่พี่ เฮ้ย เดี๋ยวสวยครับ เฮ้ย
อยู่ด้านเอตัว
เฮ้ยแน่นอนครับอันเดียว พอเป็นบาเลต <laughs> เฮ้ย โอ้โหสวยครับผม ดูเอลิส เฮ้ยโอ้แล้วจังหวะการเข้าปะทะที่แบบนุ่มนวล และคล่องแคล่ว <laughs> เฮ้ย
ยาวแน่เลยวะ
เอาเรื่องครับผม เฮ้ยรอบนี้เหมือนจะเล่นช้า อาจจะยาวนะพี่
ยาวตัวเดียว
ทางห้องเขียวไม่เห็นแล้ว มาละโค้งเอ โอ้ สะบัดไปโดน โอเคพี่ รับทราบรับเรื่อง
เพื่อนล็อกสะพานอยู่
ยังอยู่ในบีบักอยู่พี่
สะพานมีบักอะ
เฮ้ย โดดตามผมวะยังไม่โดดสวยครับผม โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้โห เกิน แล้วลั่นเกินครับพี่ชาย เฮ้ยดันไวโอ้โห sorry ครับผม สู้ๆ อุ้ยบนเข้า อุ้ยบนสอง โอ้โหแล้ว moment คล่องแคล่วมากครับ duelist ของทีม <laughs> สุดยอด เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ โอ้โห คือ moment ของคุณเนี่ยมันผิวจริงๆ